แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรทั่วประเทศเหนืออีสานกลางใต้นะคะ ล่าสุดอัปเดตข้อมูลข่าวสารรอบที่ 14 ในการจ่ายเงินในวันที่ 14 กรกฎาคม 2566 นี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้ทั่วประเทศ ใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน ตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินด่วนเลยค่ะ 14 กรกฎาคมนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินพร้อมกันทั่วประเทศตรงกับวันศุกร์นะคะ ส่วนจะเป็นคุณผู้ชมในกลุ่มไหนอัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่เข้าร่วมโครงการ ประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราในเฟสที่ 4 มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งต้องบอกว่าเงินพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางได้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมา 2 งวดก็คือ งวดของเดือนตุลาคม 2565 แล้วก็งวดของเดือนพฤศจิกายน 2565 เราเรียกว่างวดที่ 1 ถึงงวดที่ 2 ซึ่งในการดำเนินการจ่ายเงินนะคะ ก็จ่ายมาตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน 2566 แล้วก็ทางกยทก็มีการกำหนดแผนการจ่ายมาอย่างต่อเนื่องทั้งหมด 14 รอบ ซึ่งในส่วนของรอบสุดท้ายก็คือรอบที่ 14 จะตรงกับวันที่ 14 กรกฎาคม 2566 นี้นะคะ ในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางก็จะแบ่งออกเป็นการช่วยเหลือ 2 กลุ่มก็คือเจ้าของสวนเนี่ย 60% คนกรีดอยู่ที่ 40%ค่ะสำหรับการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงวันที่ 14 กรกฎาคมนี้ หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปก็จะมีการดำเนินการให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางโอนตรงเข้าบัญชีสำหรับใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินก็จะได้รับการโอนเงินในรอบที่ 14 เนี่ยแหละค่ะ โดยการจ่ายเงินชดเชยนะคะ จะเป็นการจ่ายรวดเดียวถึง 2 งวดค่ะ คือของเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนพฤศจิกายน 2565 ส่วนคุณสมบัติเบื้องต้นของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็ได้รับสิทธิ์ก็คือ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแล้วก็แจ้งข้อมูลทะเบียนเกษตรกรกับทางกยทภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นะคะ แล้วก็เป็นเกษตรกรชาวสวนยางอายุ 7 ปีขึ้นไป เปิดกรีดแล้วไม่เกิน 25 ไร่ ส่วนเกษตรกรชาวสวนยางท่านไหนมีข้อสงสัยก็สามารถอุทธรณ์ติดต่อได้ที่กยทในพื้นที่ได้ ส่วนการจ่ายเงินเมื่อสิ้นสุดในการจ่ายเงินรอบที่ 14 แล้วหลายคนก็ตั้งคำถามนะคะว่า แล้วรอบที่ 3 รอบที่ 4 รอบที่ 5 รอบที่ 6 จะมีการจ่ายเมื่อไหร่ ซึ่งทางกยทมีการแจ้งแผนตารางจ่ายก่อนหน้านี้ว่าจะดำเนินการจ่ายเสร็จสิ้นให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน 2566 ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ